สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ไอขอนำเสนอเมนู ผัดซีอิ๊วเส้นอูด้งค่ะ อันนี้ไอใส่ไก่งวงนะ ไก่งวงที่ย่างไว้ตั้งแต่ช่วงปีใหม่อะค่ะ แล้วก็ใส่บรอกโคลีเนาะ น่าทานไหมเอ่ย พี่ขุนก็กินพาสต้าซอสเห็ด Vad är det för sås?
Det är svamp Och svamp och röda linser.
Karl Johan. อ๋อโอเค Röda linser. Vad är det för engelska då?
Mm, det vet jag inte.
เออไอเคยแปลเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ แต่ว่าพี่ขุนนะเขาทำซอสที่เป็น ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะทุกคน เป็นซอสพาสต้าแบบไม่มีเนื้อสัตว์เนาะ สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
เอาหนังสือมาลอง ให้ทุกคนเห็นกับข้าว ไอไม่รู้จะกินอะไรตอนเย็นทุกคน แล้วก็อาหารที่กินช่วงกลางวันนะคะ ก็เหลือนะ ไอมีทอดปลาหมึกแล้วก็แหนมก็เหลือนะคะ แต่คราวนี้ไอมีลาบไก่งวงด้วยทุกคน ซึ่งลาบไก่งวงทำเมื่อวานนะคะ ก็เอาไก่งวงที่ย่างไว้นั่นแหละมาทำเป็นลาบนะคะ แต่พี่ขุนบอกว่าซอสพาสต้าทำก่อน คือต้องกินตามลำดับ คือตอนนี้ของอาหารในตู้เย็นนะเยอะมาก Vi har så mycket mat.
Mm.
Vi måste prioritera
Ja.
Prioritera mat som var, vad heter den,
Äldst.
Äldst
Ja.
först.
Ja.
Men fast jag håller på att äta upp kalkon
Mm.
och du äter gammal som var pastasås då.
Ja.
คือต้องช่วยกันนะคะทุกคน แล้วตอนเที่ยงพี่ขุนน่ะก็กินอาหาร ไอ้มันฝรั่งของเขาแหละค่ะ แล้วก็มีทบอล ลูกชิ้น ทุกคน เอาเส้นอูด้งมาผัดก็อร่อยอันนี้อร่อยนะ ลองชิมดู
Ja, det är bra. Jag räcker.
เหลืออีก เพราะว่าอูด้งห่อหนึ่งอะพอผัดแล้วมันได้เยอะ แล้วไก่งวงเนี่ย ตัวนั้นอะ5 กิโลทุกคน ไอ้ก็แล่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 แล้วก็ทำเป็นแบบว่าหนึ่งถุงนี่คือหนึ่งจานสำหรับการกินหนึ่งครั้ง ไอ้ก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้เพราะมันกินไม่ทันจริง ๆนะคะ ส่วนตัวนี้คือหนึ่งขานะคะ ที่เอามาผัดหนึ่งขาคือแล่ออกมาเนื้อได้ประมาณแบบขนาดนี้เลยนะคือเยอะมาก วันนี้มาเจอกับทุกคนตอนเย็นๆ ทุ่มหนึ่ง พี่ขุนจะกินแซนด์วิชต่อ
Ja. Det är alltid gott med bröd. Den osten var inte perfekt.
นี่คือบรีบรีบรี
Brie.
แต่มันไม่ใช่ยี่ห้อที่ไอเคยซื้อ แต่พี่ขุนบอกว่ารสชาติมันไม่อร่อยเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมแกซื้อยี่ห้อนี้มา อร่อย
Den är lite sur, den här osten.
แกบอกว่า
Eller besk.
ชีสตัวนี้มันจะออกรสชาติเปรี้ยวหน่อยๆ ขมนิดๆไก่งวง เนื้อไก่งวง เนื้อมันจะแน่นๆ Hur många ben kalkon har?
Två.
Två ben.
Mm. Eller tänkte du, var det fyra?
<laughs> ทุกคนอยู่ดีๆไอ้ก็คิดว่าไก่งวงมีสี่ขา เพราะว่าตอนที่ไอ้แล่เนื้อเขาอะไอ้รู้สึกว่า เหมือนเขามีส่วนที่เป็นแขนเป็นน่องอะสี่อัน เอ้า ทำไมไอ้สับสนไอ้ก็เคยเห็นไก่งวงของจริงนะ ไก่งวงก็คือสัตว์ปีกชนิดหนึ่งก็ต้องมีสองขาสิเนาะบ้าไปแล้ว ยายดุม Knäppig.
Ja. Det visste jag.
Vad?
Att du är knäpp. Mm.
I'm crazy sometimes.
Yeah. I love that. I love that.
<laughs> You love and I crazy? I'm crazy?
Mm.
<laughs> Till exempel när då? Kan du förklara?
När du ska fightas.
Fighta med dig?
Mm.
Till exempel, hur gjorde jag?
Du försöker brotta ner mig.
Hur?
Alla sätt. Thai-boxing och allt möjligt.
Mm. Ingen mer? How am I crazy?
Mm. Det var svårt. Förklara.
Du måste försöka förklara. Prata sanningen framför alla som lyssnar nu.
Mm. Ja, det är inget negativt.
Jag har ingen
Det är inget negativt.
hemligt.
Nej.
Jag är öppen så jag kan lyssna när du förklarar.
Ja. Nej, så det är inte så crazy, men du skojar med mig, det gillar jag. Du skojar och bråkar lite på skoj.
Mm. Men vet du vad, när tycker jag om dig?
När jag städar. När jag diskar. När jag lagar mat. När jag lagar thaimat, men det gör jag inte så ofta. Det är det du hoppas på.
Ja. Du missar en sak.
Koka kaffe.
Ja. <laughs> På morgonen.
Ja.
Den jag tycker är så söt att du gör varje dag. Eller nästan varje dag.
Ja. Ja. Det lilla kan jag göra.
Men du själv dricker inte kaffe.
Nej.
Men du vet hur man sätter på kaffe.
Ja.
Det var bra. เดี๋ยวไอจะแปลให้นะคะว่าคุยอะไรกันวันนี้ ทุกคนผัดซีอิ๊วอร่อย อร่อยจริงๆ มันดู smakar lite.
Mm.
ไม่เอาหรอ กล่องขนมที่ใส่ขนมไปให้คุณปู่คุณย่าเอากล่องคืนคุณย่าบอกว่า คุณย่ามีกล่องแล้ว ที่บ้านคุณย่าเก็บกล่องตอนที่คุณย่าแต่งงานแล้วได้เป็นของขวัญน่ะ คุณย่ายังเก็บมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นกล่องที่สวยมากเป็นรูปดอกไม้ทุกคน ไอไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะวันที่ไปหา คุณย่าก็เลยบอกว่ากล่องที่บ้านอ่ะกล่องแบบเนี้ย มีแล้ว3กล่องซึ่งใช้ตลอดชีวิตเลย <laughs> ย่าบอก Hon sa att hon har redan tre
Ja.
tre
Burkar.
burkar
Mm.
och den använder hela livet, sa hon.
Ja.
Så det var en som hon fått när de gifte sig.
Mm.
Mm. Så därför hon vill inte spara det. Jagซื้อมา2กล่องไอ้มีกล่องหนึ่งกล่องนั้นอะ Darling, can you show them?
De här.
นะ บึ๊บ
Samma.
เนี่ยค่ะ มีแต่ของกินนะคะอันนี้ก็ลูกอม
Det är inte mycket kvar nu. Det är bra, vi får äta upp dem så får vi börja vara nyttiga igen.
Jag tänkte jag ska göra en till.
Nej, gör inte det.
Jag ska göra och så dela till kollegor.
Ja.
Men jag ätit igår som mamma gjorde. Hon har mindre kryddor än jag hade.
Ja. Ja.
Mm.
Jag gillar att du har mer kryddor i. Med kardemumma och så.
อืม แม่ก็ทำนะ คุกกี้ที่เป็นคุกกี้เครื่องเทศอะแต่ของแม่จะมีกลิ่นเครื่องเทศน้อยกว่า ส่วนหนึ่งไงว่าแม่น่ะเขาจะไม่ค่อยชอบกินเครื่องเทศ Jag tror inte mamma tål så mycket. Eller?
Jo då. Hon gör väl på sitt sätt som hon alltid har gjort.
Mm.
Hon är bara van vid det.
Men den som hon gjorde igår väldigt god. Det är ingefära
Mm. Du menar den lilla kakan?
kakor. Mm.
Ja, de var goda.
Det var jättegod. Mm. หมดแล้ว อร่อย Tittar du på film?
Igår ja.
ช่วงนี้วันหยุดเนาะ พากันเช่าหนังเรื่อง Die Hard มาดู Vi har tittat Die Hard 1 2 5 and 6 or 4 and 5.
1, 2, 5 tror jag. Det är bara tre.
No, vi har tittat fyra.
Så?
Vi tittar i på kanal 6
Ja, det var
två gånger.
väl femman, va?
อ่ะสรุปตอนนี้จำไม่ได้ว่าดูไปกี่ตอน แต่ไอ้ว่าดูไปสี่ตอนแล้ว แต่พี่ขุนว่าดูไปสามคือดูตอนแรกเลยคือดูตอนที่สี่หรือที่ห้าเนี่ยจำไม่ได้ แล้วก็กลับมาเช่านะคะ ตอนที่ดูอ่ะดูในช่องทีวีทั่วๆไป พอดีเขาเอามาฉายช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่ แล้วก็vi hyrde แล้วเราก็เช่า
Ettan och tvåan.
Die Hard 1แล้วก็ Die Hard 2นะคะ ก็แบบว่าดูแล้วแบบโอ้โห โคตรมันโคตรตื่นเต้นนะเนาะบรูซวิลลิสนะคะ แสดงตั้งแต่เขายังเป็นหนุ่มนะคะDie Hard 1นี่รู้สึก 1988
Mm.
1988 นะคะ สมัยนั้นบรูซวิลลิสยังหล่อแบบหล่อเหลา ยังหนุ่มอยู่ แล้วก็เริ่มมาดู Die Hard 2 เมื่อคืนนะคะ เนี่ยแหละ คืนนี้ไอ้ก็เลยว่าจะดู Die Hard 3 แต่ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่เวลาอีกนะคะ เพราะว่าคือเวลาดูอะถ้าดูดึกเกินไปแล้วคราวนี้พอมันตื่นเต้นมันนอนไม่หลับนะทุกคน พอจะไปล้มตัวลงนอนก็ยังนึกถึงภาพตอนที่เขาแบบบู๊แอคชั่นกันอยู่อย่างเงี้ยใจก็ยังเต้นตุบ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 พี่ขุนนี่ตัวดีเลยนอนนอนไม่ค่อยหลับหลังจากที่ดูหนังแอคชั่นคือนางบอกว่ามันยังตื่นเต้นอยู่นะคะ โอ๊ยยังไงก็ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะคะ วันนี้ก็มากินข้าวเล่าเรื่องให้ฟังอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวบทสนทนาที่ไอคุยกับพี่ขุนเดี๋ยวไอจะแปลให้นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปอยู่ในคลิปนะคะ ทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอู้มีอะไรติดปากติดฟันเต็มไปหมดเลย บ๊ายบาย
Bye bye. See you.
Well, I don't wanna be on the mic.
Thank you.
Always worse than I think are right. And I'm a child of details.
Vi har två avsar nu.
And when I paint it, it takes my tail. Don't you think I lick my wounds? Played this game and played the fool. Don't you think that I c'est la vie? Easy come and easy go.